อ่า
Feedback บาง
Feedback เรื่องไหนครับ
อาจารย์
โอ้ดีมากเลยครับก็คนดูเขาติดตามตลอดนะครับก็ feedback กลับมาไอ้ขาบเนี่ยเราที่เราเล่นเนี่ยเขาบอกว่าเราน่าสงสารก็คือเล่นแล้วคนดูแล้วอินกับ ตัวละครแล้วก็การลบการบู๊กับพวกอังวะกับไส้ศึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ละครพร้อมกันสองเรื่องนี้คนดูมีงงไหมฮะสับสนไหมว่านี่เป็นใครอะไรอย่างงี้
ก็ไม่งงนะครับเพราะว่ามันมีช่วงเย็นด้วยคือสิงห์สี่แควกับช่วงกลางคืนก็เป็นบางระจันครับก็ character แตกต่างกันไป
เนี่ยตอนแรกเรื่องบรรณาจารย์หลายคนแอบหมั่นไส้เพราะตอนแรกๆเราดูเหมือนจะเป็นคนไม่ดีอยู่ก่อนเนาะอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้ว มันดูเป็นคนไม่ดีจริงๆครับเพราะว่าคือในเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราดูเป็นคนแบบน่าสงสารเกินไป มันก็ไม่ดูแล้วมันไม่มีรสชาติมันก็ไม่สนุกมันต้องมีความร้ายเข้ามาบ้างแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่จะได้ดูเปลี่ยนแนวบ้างอะไรเงี้ยมุม
แล้วตอนนี้ละคร มีอีกสองเรื่องจ่อคิวแล้วใช่ไหม
ก็กำลังคุยกับผู้ใหญ่อยู่ครับก็คงเร็วๆนี้แน่นอนครับ
เป็นบทบาทไหน character ไหนคะ
เรียกว่าเป็นพระเอกครับ
คร่าวๆมาก็ น่าจะเป็นเกี่ยวกับทหารเรือครับก็คร่าวๆมานะครับที่รู้มา
ก็ต้องมีบู๊มีอะไรอีกใช่ไหมเพชร
ชื่อชีวานาวีเลยนะแบบ
ใช่ใช่ครับใช่ครับมีบู๊ไหมเหรอครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่า
เราจะได้เป็นโอกาสเป็นพระเอกเต็มตัว หรือว่ายังไง
นี่คือยังไม่มั่นใจเหมือนกันครับต้องรอดูอีกทีหนึ่งรอ fitting อะไรอย่างเงี้ยถึงจะรู้ครับจะได้บอกเต็มปากอีกทีหนึ่งครับ
อีกเรื่องละฮะ
อีกเรื่องหนึ่งอะไร
อีกเรื่องอะไรนะลืมแล้ว
เรื่องอะไรนะ
อ๋อของอีกเรื่องหนึ่งของพี่หน่องอรุโนชาครับอีกเรื่องหนึ่งเป็นซีรีส์ครับก็คงจะประมาณ เมษาครับคงได้ดูคงได้
จำชื่อเรื่องได้ไหมคิวปิดแล้วปะ
จำชื่อเรื่องไม่ได้ตอนนี้คือพล็อตเรื่องยังไม่มาเลยครับเนื้อเรื่องยังไม่มาเลย
เป็นไงบ้างครับโอกาสเยอะขนาดนี้งานละครต่อไม่ขาด
งานเข้ามาเรื่อยๆเลย
ก็ โอเคครับก็ถือว่าเรื่อยๆครับ ถือว่าก็ชีวิตดีดีครับ
เป็นปีทองเลยไหมครับปีนี้
ดีดี
<laughs> ก็มีทองไหมเหรอครับ มันก็ประมาณนึงนะครับเราก็มีงานเรื่อยๆอยู่แล้วปกติของเราอยู่แล้วใช่
อยู่ในวงการมา
เรียกว่าเป็นปีที่มีงานรับเยอะสุดเลยไหมคะปีนี้
ก็ ถามว่าก็ถือว่าเยอะสุดเหมือนกันเพราะว่าปีที่แล้วก็ 3-4 เรื่องปีนี้ก็ประมาณ4เรื่องเหมือนกันครับ
เยอะกว่านี้ได้อีกไหมครับเพชร
โอ้คงไม่ไหวแล้ว <laughs> ปีที่แล้วแบบโอ้โหเหนื่อยมากแต่ปีนี้ก็แบบพยายามที่แบบสู้แบบสู้แบบให้คนดูได้ดูกันละครอะไรเงี้ยไม่อยากจะ อยากให้ ไม่อยากท้ออะไรเงี้ยครับ
สุขภาพมีปัญหาบ้างไหมครับ
ก็มีครับมีเรื่องข้อกระดูกครับเพราะว่าช่วงนี้ข้อเท้าแพลงด้วยแล้วก็ด้วยสายตาด้วย นี้มันมีผลเพราะว่าเราโดนแสงโดนอะไรบ่อยโดนสปอตไลท์อะไรเงี้ยโดนไฟแล้วด้วยความที่ เราบู๊ด้วยแล้วมันด้วยขาเรามันเจ็บอยู่แล้วไงข้อเท้ามันพอเราไปบู๊เนี่ยมันก็เลยมีข้อเท้าพลิกขึ้นมามันก็เลยมีเหตุ แบบต้องระมัดระวังนิดหน่อย
เพชรคะเหมือนว่า
คือมันเป็นเจ็บประจำตัวอยู่แล้วเหรอฮะครับ
มันเป็นเรื้อรังอยู่แล้วครับข้อเท้ามันเป็นประจำตัวอยู่แล้วมันเจ็บ
มันเรื้อรังมานานเตะบอลหรือ
มันเตะบอลครับเตะบอลด้วยความที่เราถ่ายสองเรื่องก็บู๊หมดเลยเวลาเราเข้าฉากเวลาบู๊เนี่ยมันไม่ได้ยืดเส้นยืดสายไงมันก็เลยเจ็บเพราะมันก็เรื้อรังอยู่แล้ว
แล้วอย่างนี้มีโอกาสหายขาดไหมคะ
มีโอกาสไหมมันก็มีนะครับแต่ว่าด้วยความหมอเขาบอกว่าควรจะพักผ่อนแล้วก็เหมือนกับอย่าใช้งานเยอะกับข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ย
มีจะแบบไปรักษาให้หายขาดมีวิธีรักษายังไงไหมผ่าตัดเลย
เออ ผ่าตัดเลยครับ <laughs> ก็ส่วนมากก็กินยาครับกินยาแล้วก็ พยายามนวดบ่อยๆนวดกับน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
มันมีผลทำให้เราได้รับงานจำกัดมากขึ้นไหมคะเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่อง
ใช่ครับมันมีผลมากอย่างเช่น ฉากบู๊อะไรอย่างเงี้ยเราก็บู๊ไม่ได้ไอสิ่งที่เตะต่อยเราก็ไม่สามารถที่เราจะเล่นเต็มที่ได้100%อะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังถ้าเป็นอะไรมากขึ้นมาเนี่ยจะลำบากด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนเป็นกองอยู่ถ่ายกองบู๊อะไรอย่างนี้โดนเจ็บบ่อยไหมฮะ
เจ็บบ่อยครับเจ็บบ่อยข้อเท้าแพลงบ่อยเพราะว่าบางทีแบบบู๊แล้วก็พื้นที่มันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเวลาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตกร่องตกอะไรอย่างเงี้ยก็เสียวๆเหมือนกัน
แต่อาจจะเลือกรับอาจจะแบบปฏิเสธไปบ้างถ้าเป็นบู๊หนักๆหน่อย
ต้องดูว่าบู๊ประมาณไหนใช่ครับอย่าหาว่าเราปฏิเสธเลยเราต้องดูก่อนว่าบู๊ประมาณไหนที่เราสามารถที่เล่นได้ถ้าเราเล่นเราก็เล่นอะไรเงี้ย
เสียดายไหมฮะ
ครับ
เสียดายโอกาสไหมแบบมาแนวบู๊แล้วอยู่ๆก็แบบร่างกายเป็นอุปสรรค
โหก็เสียดายเหมือนกันครับแต่ว่าก็เต็มร้อยอยู่แล้วครับเวลามีซีนบู๊มีละครบู๊เนี่ยชอบอยู่แล้วครับก็เต็มร้อยเสมอครับไม่กลัวเจ็บอยู่แล้ว
แสดงว่านี้คือหมอสั่งห้ามด้วยไหมคะให้แบบน้อยลงอะไรอย่างนี้กับการ
ก็ช่วงนี้แหละครับเขาบอกว่าถ้ามีเวลาพักก็พักบ้างพักข้อกระดูกบ้างใช่
เพชรคะเหมือนอยู่ในวงการมานานแสดงมาหลายบท
อะไรนะครับ
แสดงมาหลายเรื่องแต่ว่าก็ยังเป็นพระรองอยู่ซีเรียสไหมว่าไม่ได้ขึ้นเต็มสักที
โอ้ไม่ซีเรียสครับขอให้มีงานตลอดก็โอเคครับไม่ซีเรียสเลย
จริงๆแฟนคลับเรามีเรียกร้องบ้างไหมว่าเอออยากเห็นเราขึ้นไปอยู่โดดเด่นบ้างอะไร
ก็มีบ้างครับก็มีบ้างแต่เราก็บอกตัวเองว่าเรายังไม่เก่งพอเรายังไม่พร้อมที่จะขึ้นเดี่ยวอะไรเงี้ยต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับเราก็ไม่สามารถที่แบบจะเรียกร้องอะไรได้เราก็ มีงานทำก็โอเคแล้วครับ
แต่ดูจากผลงานก็แบบแสดงเข้าขั้นได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออก็
มีน้อยใจไหม
ไม่ครับไม่น้อยใจเลยเพราะว่าดีกว่าไม่มีงานถ้าเราเรื่องมากถูกปะครับเราก็มีเรื่อยๆอย่างเงี้ยของเราไปใช่
อ่า จริงๆเราเคยไปเช็คดวงไหมว่าเฮ้ยเรามันมีดวงอะไรหรือเปล่าทำให้เราแบบขึ้นไม่ได้สุดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ไม่ค่อยเช็คครับไม่ค่อยเช็ค
ไม่ได้กังวลหรือว่านอยหรือว่าเชื่อเรื่องแบบนี้
อ่า ไม่ ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่กับเรื่องดวงเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ทำบุญตลอดอยู่แล้วใช่
ค่ะเพชรขอถามถึง
โอเคเขาถาม
feedback จากที่ไปถ่ายเซ็กซี่ของแอปนิตยสารแอปติจูดนะคะเป็นยังไงบ้างโชว์ซิกแพคล่ำๆเลย
อ๋อ โอ้ช่วงนั้นช่วงฟิตหนักครับใช่ช่วงฟิตหนักมันก็มันได้ไปถ่ายก็โอ้ช่วงนั้นก็ถ่ายบางระจันด้วย
ค่ะ
กินเยอะด้วยต้องฟิตหนักเลยกว่าจะได้ ก็เขมวแบบสุดอะ
feedback เป็นยังไงบ้างคะจาก
กระแสดี
ก็โอเคครับก็โอเคคนก็ชอบเยอะโอเคครับ
ในทำเนียบขวัญใจเก้งกวางไปคนหนึ่งเนาะ
ก็ประมาณนึงครับก็ประมาณนึง
อ่ะพี่ถามถึงความสัมพันธ์กับคุณแจซอนหน่อยเห็นบอกว่าห่าง้กัน
โอ นางก็เหมือนน้องสาวคนนึงแหละครับก็สนิทกับคุณพ่อคุณแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เห็นว่าเหมือนห่างกัน มันมีข่าวเหมือนที่ใครพูดมาว่าเราห่างกันอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เนี่ยครับ
น้องเคยบอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เราห่าง
เออไม่ได้พูดถึงนี่ครับว่าเราห่างกันเพราะเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วฮะ ใช่
คุยไลน์อะไรกันบ่อย
ไม่เลยไม่ค่อยได้คุยเลยครับก็ต่างคนต่างยุ่งเราไม่มีเวลาอยู่แล้ว
ตอนนี้แอบคุยกับใครอยู่
เออไม่มีแอบคุยกับใครตอนนี้
แล้วเปิดเผยคุยกับใครบ้าง
ไม่เปิดไม่แอบไม่เปิดแล้วตอนนี้ทำงานก่อนครับ
แต่ก็มีคุยอยู่บ้างใช่ไหม
ก็มีคุยอยู่บ้างครับ
ในวงการนะ
คนนอกครับผมก็มีคุยอยู่บ้างครับ
สถานะอัปเดตขึ้นอะไรยังไงบ้าง
ก็เรื่อยๆครับก็เรื่อยๆตอนนี้คือมุ่งแต่งานก่อนสำคัญเอาเลี้ยงตัวเองก่อน
เราคุยกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ประมาณนึงครับก็คุยนานอยู่
เป็นกี่เดือนกี่ปียังไง
ก็หลายปีแล้วครับ
สาวนักศึกษาเนาะ
บ้าไม่ใช่นักศึกษา เป็นเพื่อนนี่แหละคือนานแล้วครับหลายปีแล้วก็คุย
ติดอะไรทำไมยังเปิดไม่ได้เพราะว่าหลาย
ผมมันยังไม่ถึงเวลาครับเราก็ยังเด็กอยู่เราก็ไม่ได้แบบโตเต็มที่อย่างเงี้ย
แล้วฝ่ายหญิงเขาไม่น้อยใจเหรอคะเราไม่เปิดเผยเลย
ไม่ครับไม่ครับเขาเข้าใจครับ